ถ่ายวิดีโอแล้วก็ไปเก็บนะ
อืม
ไปไปคัด จับภาพในวิดีโอ แล้วไปไปแต่ง แต่งไอ้
ไม่ไม่แต่งเลยผมอะ
วิทยา กำลังเหินอยู่อะ
คนถ่ายมาสีสวยโอ้ยไม่มันเป็นไปได้ยังไงวะ สุด
ไอ้ภาพซ้อน
สุดท้ายก็โอ้โหเละคุณแต่งภาพที่สี ไม่เอาอะตาเห็นยังไง
ต้องรอแสงอะถ่ายต้องรอแสงต้องรอเมฆรออะไร
เดินหน่อยละ ขอเดินหน่อยละ ขอเดินหน่อยละ ไม่ไหวละ หัวเราก็นึกใครจุดประทุเสียงธงเนี่ยพับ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  นะลูกนี้ไปแล้วนี่ไงข้ามหัวไปละออกมามีเสียงโอกาสได้ดูวิวเพิ่มเว้ย อ่าเมฆข้ามหัวอะไรลูกเนี้ย มีโอกาสมีโอกาสได้ดูวิวเพิ่ม